ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เกิดขึ้นที่กัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้เองครับ เป็นภาพความวุ่นวายสองเรื่องใหญ่เลยนะ ที่ปะทุขึ้นมาในเวลาไล่เลี่ยกัน
ใช่ค่ะ
เรื่องแรกนี่เหมือนฉากในหนังเลย ที่จู่ๆอาณาจักรอาชญากรรมข้ามชาติก็ล่มสลายลงไป แต่อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเสียงของคนตัวเล็กตัวน้อยในประเทศที่ลุกขึ้นมาประท้วง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ภาพที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลยทั้งสองภาพนี้พอเอามาวางข้างกันแล้วมันสะท้อนภาพใหญ่ของกัมพูชาตอนนี้ได้คมชัดขนาดไหน
น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเป็นวิกฤตที่มาจากคนละทิศละทางกันโดยสิ้นเชิงเลย
ครับ
วิกฤตแรกเนี่ยมาจากแรงกดดันข้างนอก คือจีนกับเกาหลีใต้ตัดสินใจกวาดล้างเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ครั้งใหญ่ ส่วนอีกวิกฤตมาจากข้างในแท้ๆเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นความขัดแย้งเรื่องปากท้องระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐ ใจกลางกรุงพนมเปญเลย
การที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันแบบนี้
ค่ะ มันเลยทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ
อ่าครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องแรกกันก่อนเลย ปฏิบัติการที่ทำให้แก๊งสแกมเมอร์ต้องหนีกันหัวซุกหัวซุน
ใช่
เรื่องราวทั้งหมดนี่จุดเริ่มต้นมันส่งพลังมากเลยนะ จากการที่สองประเทศมหาอำนาจตัดสินใจว่าหมดเวลาเล่นแล้ว
ใช่เลยค่ะ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย ข้อมูลจากหลายแหล่งข่าวตรงกันนะคะ ว่าฝั่งจีนนี่จริงจังถึงขั้นส่งผู้มีอำนาจระดับสูงที่คนในวงการเขาเรียกกันว่าตัวพ่อมาคุมปฏิบัติการด้วยตัวเอง
โอ้โห ตัวพ่อเลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายคือเด็ดหัวปลาตัวใหญ่ให้ได้ ในขณะเดียวกันทางเกาหลีใต้ก็ประกาศกร้าวเลยว่า จะไม่ปล่อยให้มีที่ยืนสำหรับเครือข่ายที่เหลืออยู่
อืม
ประกาศว่าจะไล่เก็บปลาซิวปลาสร้อยให้สิ้นซาก
เหมือนคิมเหล็กเลยนะครับ บีบจากสองทางพร้อมกัน
ถูกต้องค่ะ ผลที่ตามมาก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าวงแตก แบบที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะรวดเร็วและรุนแรงได้ขนาดนี้
คำว่าวงแตกนี่นำสะท้อนว่าเครือข่ายพวกนี้จริง ๆ แล้วเปราะบางกว่าที่เราคิดหรือเปล่าครับ คือพอหัวหน้าใหญ่โดนจับ หรือมีแรงกดดันจริงจังเข้ามา ทุกอย่างก็พังครืนลงมาทันทีเลย
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่า อาณาจักรพวกนี้ถึงจะดูใหญ่โตทำเงินมหาศาล แต่มันตั้งอยู่บนฐานที่สั่นคลอนมากๆ
ครับ
มันคือโครงข่ายที่พึ่งพาการไม่มีกฎหมายที่เข้มแข็ง แล้วก็อาศัยการคุ้มครองจากผู้มีอิทธิพล พอปัจจัยสองอย่างนี้สั่นคลอน ทุกอย่างก็ล่มได้ในพริบตา
แล้วภาพการแตกกระเจิงมันชัดเจนแค่ไหนครับ
ชัดเจนมากค่ะ โดยเฉพาะในเมืองที่เป็นเหมือนเมืองหลวงของธุรกิจสีเทาพวกนี้
อย่างเช่นที่ไหนบ้างครับ
ก็จะมีเมืองศรีนวิล เมืองกำปอด แล้วก็โดยเฉพาะเมืองบาเวตในจังหวัดสวายเรียง ที่เป็นเมืองชายแดนติดกับเวียดนาม
อ๋อ
พื้นที่พวกนี้แทบจะกลายเป็นเมืองร้างย่อมๆในชั่วข้ามคืนเลยค่ะ
แล้วภาพความโกลาหลของการหลบหนีมันเป็นยังไงบ้างครับ คงไม่ใช่แค่เก็บกระเป๋าแล้วเดินออกไปเงียบๆแน่
ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือความอลหม่านดีๆ นี่เอง
ครับ
มีรายงานนะวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะว่าแท็กซี่กับโรงแรมขนาดเล็กในเมืองพวกนี้ถูกจองเต็มหมดเกลี้ยง
เต็มหมดเลย
ค่ะ คนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะพอมีทุนหน่อย หรือคิดว่าเดี๋ยวเรื่องก็ซา ก็เลือกไปซ่อนตัวเงียบๆรอจังหวะ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดแบบนั้น
หนีก่อนเลย
ใช่ค่ะ คนกลุ่มใหญ่ที่สุดคือหนีตายออกนอกประเทศทันที ทำให้บรรยากาศตามแนวชายแดนโดยเฉพาะฝั่งที่ข้ามไปเวียดนามนี่คือ
คงจะวุ่นวายน่าดู
แออัดยัดเยียดกันสุดๆเลยค่ะ สื่อท้องถิ่นบางแห่งใช้คำว่าแทบจะขี่คอกันหนี
โอ้โห
ซึ่งมันสะท้อนความตื่นตระหนกได้ดีมากจริง ๆ
นึกภาพตามแล้วน่าตกใจจริง ๆ นะครับ แต่ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าการหนีอ่ะคือสิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลัง มันน่าจะบอกอะไรเราได้เยอะเลย
บอกได้เยอะมากค่ะ มันคือภาพของการล่มสลายที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันจริง ๆ ตึกที่เคยเป็นฐานปฏิบัติการ หลายแห่งเป็นอาคารสำนักงานทันสมัยดูหรูหราจากข้างนอก
ครับ
แต่ตอนนี้กลายเป็นตึกร้างที่ข้างในเละเทะสกปรกเกลื่อนกลาดไปด้วยเศษขยะ
เหมือนทุกคนทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งหนีเอาตัวรอด
ใช่เลยค่ะ แต่มีรายละเอียดหนึ่งที่ดิฉันว่ามันสะท้อนภาพรวมของเรื่องนี้ได้ดีที่สุด
คืออะไรครับ
คือมีคนเข้าไปเจอแบงก์ดอลลาร์ปลิวว่อนเต็มพื้นในฐานปฏิบัติการบางแห่ง
เงินจริงๆเหรอครับ
น่าจะเป็นธนบัตรปลอมค่ะ ที่เขาใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากเวลาวิดีโอคอลหลอกเหยื่อ
อ๋อ ให้ดูว่าตัวเองร่ำรวยน่าเชื่อถือ
ถูกต้องค่ะ
โห คือมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับจิตวิทยาของแก๊งพวกนี้บ้างครับ คือเขาไม่ได้แค่หลอกเอาเงิน แต่ต้องสร้างภาพความสำเร็จปลอมๆขึ้นมา เพื่อหลอกตัวเอง หรือหลอกคนในองค์กรด้วยกันเองด้วยหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ มันคือการสร้างระบบนิเวศแห่งความจอมปลอมขึ้นมาทั้งหมด ไม่ใช่แค่เพื่อหลอกเหยื่อ แต่เพื่อหล่อเลี้ยงอีโก้ แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้คนในเครือข่ายด้วยกันเอง
เหมือนทุกอย่างถูกสร้างขึ้นบนภาพลวงตา
ค่ะ พอภาพลวงตานั้นพังทลายลง มันก็เหลือแต่ซากของปลอม เหมือนแบงก์ดอลลาร์ปลอมๆที่ไร้ค่าพวกนั้น แล้วก็ยังมีอีกภาพที่น่าสนใจไม่แพ้กัน
ครับ
คือภาพของคนระดับปฏิบัติการที่พยายามขนของหนี คุณต้องจินตนาการภาพตามนะคะ
ครับครับ
มันไม่ใช่แค่การหนีแบบตัวเปล่า แต่นี่คือคนพยายามเอาโซฟาขึ้นท้ายรถเก๋ง
ฮะ โซฟาเนี่ยนะ
ค่ะ หรือมัดฟูกที่นอนติดไปกับมอเตอร์ไซค์
โอ้โห
มันเป็นภาพที่ทั้งน่าสมเพชแล้วก็เหนือจริงในเวลาเดียวกันเลยค่ะ
มันบอกเราว่าการล่มสลายครั้งนี้มันฉับพลันจนคนระดับล่างตั้งตัวไม่ทันจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
ภาพความโกลาหลที่เกิดจากคนต่างชาติกำลังหนีออกนอกประเทศนี่มันน่าตกใจมากนะครับ แต่มันก็น่าคิดว่าในเวลาเดียวกันใจกลางเมืองหลวงของเขาเองก็มีความโกลาหลอีกรูปแบบหนึ่งปะทุขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งคราวนี้มาจากคนของเขาเองเลย
เหมือนเป็นพายุสองลูกที่พัดเข้าใส่ประเทศในเวลาเดียวกันเลยค่ะ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมที่ผ่านมา กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรในกรุงพนมเปญได้รวมตัวกันประท้วง
ประท้วงไว้วิธีไหนครับ
ด้วยวิธีการปิดถนนเลยค่ะ
อือฮึ
ซึ่งสร้างผลกระทบต่อการจราจรและความสงบเรียบร้อยในเมืองหลวงอย่างหนัก
อืมฮึ
เหตุการณ์ยืดเยื้ออยู่หลายวันแล้วก็มีความตึงเครียดสูงมาก มีการประท้วงคารมกันอย่างดุเดือดระหว่างผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พวกเขาทนไม่ไหว จนต้องออกมาปิดถนนประท้วงกันแบบนี้ครับ
ต้นตอหลักมาจากนโยบายจัดระเบียบข้างทางของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ
จัดระเบียบข้างทาง
ค่ะ คือทางการพนมเปญพยายามจะจัดระเบียบทางเท้าอย่างจริงจัง ไล่ไม่ให้มีการตั้งแผงขายของที่กีดขวางทางสัญจร ซึ่งสำหรับเจ้าหน้าที่มันคือกฎระเบียบและความสวยงามของเมือง
ครับ
แต่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ มันคือการทำลายหม้อข้าวของพวกเขาทั้งใบเลย
เพราะคนเหล่านี้คือผู้มีรายได้น้อยที่ต้องพึ่งพาพื้นที่สาธารณะในการทำมาหากิน
ใช่ค่ะ เลี้ยงครอบครัวมาทั้งชีวิต
แต่แต่ถ้ามองในมุมของคนเมืองที่ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าหรือนักท่องเที่ยว การจัดระเบียบทางเท้าก็น่าจะเป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอครับ มันอาจจะทำให้เมืองน่าอยู่ขึ้น เดินสะดวกขึ้น ปลอดภัยขึ้น ประเด็นนี้มันเลยซับซ้อนกว่าแค่เรื่องปากท้องอย่างเดียวหรือเปล่า
เลยมันไม่ใช่เรื่องของใครถูกใครผิดร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่มันคือการปะทะกันระหว่างวิสัยทัศน์ของรัฐที่ต้องการเมืองสมัยใหม่ที่เป็นระเบียบเรียบร้อย กับวิถีชีวิตดั้งเดิมของประชาชน ที่การค้าขายริมทางเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และระบบเศรษฐกิจรากหญ้ามาอย่างยาวนาน
ปัญหามันอยู่ที่การพยายามเปลี่ยนแปลงอย่างหักดิบ
ใช่ค่ะ โดยที่อาจจะยังไม่มีมาตรการรองรับที่ดีพอสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ
แล้วฝั่งรัฐบาลเขามีแผนรองรับให้พ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้บ้างไหมครับ หรือเป็นการสั่งห้ามแบบหักดิบไปเลย
จากข้อมูลที่ออกมายังไม่เห็นแผนรองรับที่ชัดเจนนักค่ะ มันเลยดูเหมือนเป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดแบบทันทีทันใด
ซึ่งก็สร้างแรงกระเพื่อมอย่างรุนแรง
ถูกต้องค่ะ ส่วนเสียงสะท้อนจากคนทั่วไปก็มีทั้งสองด้าน คนที่ต้องการทางเท้าคืนก็สนับสนุน แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เข้าใจและเห็นใจพ่อค้าแม่ค้า
เพราะพวกเขาก็เป็นลูกค้าของร้านค้าเหล่านี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันเลยกลายเป็นความขัดแย้งที่สะท้อนรอยร้าวทางสังคมและเศรษฐกิจภายในประเทศ ที่กำลังปริตัวออกมาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
โอเคครับ พอเราเอาภาพทั้งสองภาพมาวางเทียบกัน ทั้งเรื่องสแกมเมอร์วงแตกกับเรื่องพ่อค้าแม่ค้าประท้วง มันชวนให้เราต้องขมวดคิ้วเลยทีเดียว ทีนี้เรามาลองเชื่อมจุดดูหน่อยครับ การที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกันแบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมของกัมพูชาในตอนนี้
นี่คือประเด็นที่น่าวิเคราะห์ที่สุดค่ะ สิ่งที่เรากำลังเห็นคือวิกฤตที่เกิดขึ้นจากสองทางพร้อมกัน ทางแรกคือการล่มสลายของเศรษฐกิจสีเทาขนาดมหึมา ที่ขับเคลื่อนโดยทุนและแรงงานต่างชาติเป็นหลัก
ซึ่งพังลงเพราะแรงกดดันจากภายนอก
ใช่ค่ะ ส่วนทางที่สองคือวิกฤตความชอบธรรมภายในประเทศ ที่รัฐกำลังเผชิญหน้ากับความไม่พอใจของประชาชน ในเรื่องพื้นฐานที่สุดอย่างเรื่องปากท้อง
พอพูดถึงเศรษฐกิจสีเทาในบริบทนี้ เราหมายถึงธุรกิจที่มันก้ำกึ่งระหว่างถูกกฎหมายกับผิดกฎหมาย หรือว่ามันคือธุรกิจผิดกฎหมายเต็มรูปแบบเลยครับ
ในกรณีของกัมพูชา มันครอบคลุมสเปกตรัมที่กว้างมากอะค่ะ ตั้งแต่ธุรกิจคาสิโนออนไลน์ที่อาจจะมีใบอนุญาต แต่มีการดำเนินการที่น่าสงสัย ไปจนถึงแก๊ง คอลเซ็นเตอร์และหลอกลงทุนที่ผิดกฎหมายเต็มรูปแบบ
แต่ทั้งหมดมีจุดร่วมเดียวกัน
ค่ะ คือมันเติบโตอย่างรวดเร็วในพื้นที่ที่กฎหมายยังเข้าไปไม่ถึง หรือมีการบังคับใช้ที่หลาหลวง และมันกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจในบางเมืองอย่างสีหนุวิลไปแล้วโดยปริยาย
แปลว่าตอนนี้กัมพูชากำลังเจอปัญหาทั้งจากนอกบ้าน ที่เขาเอามาทลายเส้นเลือดใหญ่เส้นหนึ่งไป และปัญหาในบ้านที่คนของตัวเองก็กำลังเดือดร้อนอย่างหนักไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือสภาวะที่สื่อท้องถิ่นบางแห่งใช้คำว่า อีรุงตุงนางไปทั้งแผ่นดิน
โอ้โห
คือมองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา ด้านหนึ่งก็ต้องรับมือกับสุญญากาศทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่เกิดจากการหายไปของธุรกิจเหล่านี้
ครับ
คำถามคือจะเอาอะไรมาทดแทน ใช่ค่ะ จะเอาอะไรมาทดแทนงานและเงินที่หายไป ส่วนอีกด้านหนึ่ง รัฐก็กำลังเผชิญหน้ากับความไม่พอใจของประชาชนในเรื่องปากท้อง ซึ่งเป็นปัญหาที่เปราะบางและสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลได้ง่ายที่สุด
มันสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะความไร้เสถียรภาพที่กำลังก่อตัวขึ้นทั่วประเทศอย่างน่ากังวลจริงๆ
มาก ๆ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เห็นจากเหตุการณ์ในกัมพูชาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ ภาพของประเทศที่กำลังเผชิญกับวิกฤตซ้อนที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง ด้านหนึ่งคือแรงกดดันจากมหาอำนาจภายนอกที่บีบให้ระบบเศรษฐกิจใต้ดินขนาดใหญ่ต้องพังทลายลง ทิ้งไว้ซึ่งสุญญากาศทางเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็คือความขัดแย้งภายในที่สะท้อนปัญหารากเหง้าเรื่องปากท้อง และความตึงเครียดระหว่างวิสัยทัศน์ของรัฐ กับวิถีชีวิตของประชาชน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสถานการณ์ที่ยังคงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไปว่ารัฐบาลกัมพูชาจะหาทางออกจากพายุสองลูกนี้ได้อย่างไร
ค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยกัน ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกสักหน่อย
ครับ เชิญเลยครับ
การหายไปอย่างฉับพลันของเครื่องยนต์เศรษฐกิจขนาดมหึมา แม้ว่ามันจะเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายก็ตาม ย่อมจะสร้างสุญญากาศทางเศรษฐกิจและสังคมที่สำคัญเอาไว้เบื้องหลังอย่างแน่นอน คำถามก็คือ สุญญากาศนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
อืม
ตึกร้างนับร้อยแห่ง และแรงงานที่เคยอยู่ในระบบนิเวศนี้จะถูกจัดการอย่างไร และที่สำคัญที่สุด กัมพูชาจะใช้โอกาสนี้ในการสร้างโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่ยั่งยืนและโปร่งใสกว่าเดิมได้หรือไม่
หรือสุดท้ายแล้ว
หรือสุดท้ายแล้วจะมีเศรษฐกิจสีเทารูปแบบใหม่เข้ามาแทนที่ช่องว่างนี้ นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายอนาคตของประเทศ และน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งค่ะ